ก็สวัสดีเพื่อนๆกันทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมครูเอ็มนะครับ อาจารย์สุรศักดิ์เชิดฉายนะครับ ร้าน เอ็ม Electronic นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้มาทำคลิปแนวตั้งนะครับ <laughs> ไม่ไม่ไม่ได้ถือกล้องแนวนอนนะ ก็ด้วยความสงสัยนะครับ กับอ่า เอฟ ซี นะครับ ความสงสัย เอฟ ซี ว่าอาจารย์ อาการหมวกยุบเนี่ย อาจารย์ทำไงเอาออกอ่ะ เห็นอาจารย์ดึงออกแบบง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีไม่มีรอยรูอะไรสักอย่างเลยนะครับ อาจารย์เอาออกอย่างไรนะครับ เอฟ ซี ถามมาเยอะนะครับว่าไอ้หมวกยุบนะครับ พอดีเด็กไปกดบ้างนะครับพลาดไปโดนบ้างอะไรไปโดนบ้างนะครับ แล้วเอาออกอย่างไรนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวมาจะอธิบายนะครับ ให้ชัดเจนเลยนะครับ หมวกเนี่ยที่ยุบไปเนี่ยนะครับ มันมีวิธีเอาขึ้นอยู่หลายแบบนะครับ ก็อ่าแบบแรก ๆเลยนะครับ เราต้องดูลักษณะของลำโพงก่อนนะครับ ลักษณะของลำโพงก่อนก็คืออ่าตัวลำโพงนะครับ มีรูระบายหรือเปล่านะครับนะรูระบายลมหลังหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามีรูระบายนะครับ มีรูระบายลมหลังนะ มันก็ง่ายหน่อยนะครับ ก็เอาอะไรดันนะครับ ลมดันนะครับ ก็ถ้าหมวกไม่แข็งมากนะครับ หมวกไม่แข็งมากก็ใช้ blower นะครับ blower นะครับ อุดอุดตรงรูระบายลมหลังนะครับนะอุดตรงรูระบายแล้วอัดเข้าไปครับ อาจจะเด้งกลับคืนมานะครับ แต่ถ้าไม่เด้งนะครับ ไม่เด้งไม่เด้งไม่เด้งก็นี่เลยนะครับนะปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมนะครับ อัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับ แต่อย่าอัดแรงนะ เดี๋ยวหมวกหลุดนะครับ ก็นี่ครับอืมนะ นี่เลยนะครับอ่าเอาตัวนี้นะครับ อัดไปนะครับ อย่างเช่นดอกลำโพง สิบแปด ตัวเนี้ยนะครับ แต่อันนี้หมวกแข็งนะครับ หมวกแข็งอัดค่อนข้างจะขึ้นยากหน่อยนะครับ อืม นี่ หมวกแข็งก็อัดเข้าไปปุ๊บ ก็ถ้าหมวกมันแข็งมากกาวไม่ดีก็ระวังหมวกหลุดนะ มันจะหลุดออกทางเบ้าเลย <laughs> นะครับ ถ้าเจอลม หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์เข้าไปนะครับ นะ แต่อ่ากรณีที่หนึ่งกรณีที่สองนะครับ กรณีที่หนึ่งที่สองผ่านไปแล้วก็คือสำหรับดอกลำโพงที่มีรูระบายหลังนะครับ ก็ใช้ blower ก็ได้ หรือปั๊มลมให้มีปั๊มลมก็อัดก็ได้นะครับ อันนี้คือเทคนิคที่หนึ่งกับเทคนิคที่สองนะครับ ก็คือใช้ blower นะครับ กับปั๊มลมนะครับอ่ะอันนี้มาดูเทคนิคที่สามบ้างนะครับ เทคนิคที่สามคือสำหรับคนที่ไม่มีอ่ะ blower กับตัวอะไรนะถังลมนะครับนะครับ ไม่มีนะครับ ก็นี่เลยครับ เข็มนะครับ เทคนิคที่สามคือเข็มนะครับ มันจะมีข้อเสียคือมีรูนะครับ เนี่ยครับ อ่า ก็คือเอาเข็มเจาะแล้วงัด เจาะแล้วงัด เจาะงัด มันก็จะมีรูนะครับ อันนี้คือเทคนิคที่สามนะครับ เข็มง่ายสุดแล้วสำหรับคนที่จะเอาหมวกขึ้นนะครับ เอาเข็มแทงเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นมา งัดขึ้นมาขึ้นมา มันก็จะกลม ไม่เชิงกลมเท่าไหร่นะครับ ไม่กลมมากเท่าไหร่นะ เข็มเนี่ยใช้ได้กับลำโพงที่มีรูระบายลมหลังกับไม่มีเลยนะครับ อันนี้เทคนิคที่สามนะ โอเค จบนะครับสำหรับเทคนิคที่ว่าทั่วๆไป <laughs> นะครับ อันนี้มาดูเทคนิคผมบ้างนะครับสำหรับตัวผมเองคือเทคนิคที่สี่นะครับ เทคนิคที่สี่นะครับสำหรับตัวผมเองนะสำหรับตัวผมเองใครมีนะครับ ใครมีก็ทำได้นะครับ ใครไม่มีก็ก็คงจะต้องอ่าใช้เทคนิคที่สอง หนึ่งกับสองนะครับ ถ้าสำหรับคนไม่มีนะนะคนไม่มีก็ใช้เทคนิคที่หนึ่งที่สองแล้วก็ที่สามไปนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่มีนะครับ มีมีนะ ถ้ามีก็ใช้เทคนิคผมเลยนะครับ ง่ายมากนะครับ ใช้ได้กับลำโพงที่มีรูระบายและก็ไม่มีรูระบายนะครับอ่านี่ครับลำโพงที่ไม่มีรูระบาย แล้วก็ลำโพงที่มีรูระบายนะครับ แต่พูดตรงๆนะครับ ผมใช้เทคนิคของอันเนี้ยนะครับ ของผมเองนะครับ เทคนิคที่สี่เนี่ยอันเนี้ยใช้ได้ทุกดอกเลย จะเป็นสิบแปด ยี่สิบเอ็ดได้ทุกดอกครับผม รับประกันนะครับ ได้แน่นอน <laughs> นะ ได้แน่นอนนะ อ่ะ โอเค เทคนิคของผมเองก็คือ เครื่องดูดฝุ่น <laughs> เครื่องดูดฝุ่น เอาขากล้องก่อน มันต้องใช้สองมือนะครับ มันต้องใช้สองมือนะ เอาขากล้องก่อน เดี๋ยวขออนุญาตตั้งขากล้องก่อน อ่า เอาขากล้องสูงๆเลย อ่า ให้สุดๆ อืมสักครู่นะเพื่อน ผมเอาขากล้องตั้งก่อน อืม อันนี้ออกไม่สุดแน่ๆ อ่า โอเค มาดูกันนะครับ อ่ะ โอเค ได้ขากล้องเรียบร้อยแล้ว มันอันนี้ยืดไม่สุด โอเค อ่ะ รู้เรื่อง อ่ะ เราได้ขากล้องนะ <laughs> นะครับ อืม โอเค เพื่อนๆ เดี๋ยวผมตัดภาพเป็นแนวนอนนะ เพราะว่ากล้องขากล้องมันเป็นขาแนวนอนนะ เดี๋ยวจะตัดภาพเป็นแนวนอนนะ โอเค โอเคครับผม ผมตัดภาพเป็นแนวนอนละ มา ปึ๊บ โอเค นะ โอเคโอเค อ่า อันนี้ผมตัดภาพมาเป็นแนวนอนนะเพื่อนๆนะ โอเคนะครับ เทคนิคของผมนะครับใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับถ้ามีนะแต่ถ้าไม่มีนะครับก็ไปใช้เทคนิคที่หนึ่งที่สองแล้วก็ที่สามที่ผมบอกไปเทคนิคที่หนึ่งก็คือ blower เทคนิคที่สองคือปั๊มลมเทคนิคที่สาม ก็คือเข็มงัดงัดงัดนะครับแต่ เทคนิคพิเศษของผมนี้นะครับผมใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับถ้าใครมีก็ทำตามได้เลยนะครับ ใช้ได้ทุกดอกนะครับจะเป็นดอกอ่า ที่มีรูระบายแล้วก็ไม่มีรูระบายนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ นี่ ไดร์เป่าผมนะครับใช้เพื่อลม ลมให้ผ้ามันแข็งนะครับ อ่าดูนะครับ เครื่องดูดฝุ่นนะครับ เครื่องดูดฝุ่น อ่า อ่าเครื่องดูดฝุ่นนะครับดูดมันขึ้นมา อ่า เป็นไงครับ ไม่มีรูด้วยนะครับคือไม่มีรูเข็มแล้วก็ หมวกไม่หลุดด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นปั๊มลมหรือว่า blower นะครับมีสิทธิ์หมวกปิ้วกระเด็นแน่นอน แล้วก็ไดร์เป่าผมครับลมให้มันร้อนหน่อย ลมร้อนเพื่ออะไรเพื่อให้ผ้ามันแข็งครับผม เพื่อให้ผ้าตรงเนี้ยมันกลับมาแข็งเหมือนเดิมนะครับ โอเคอันนี้ผ้าแข็งเสร็จแล้วทำไงต่อนะครับ ลุกจากกาวลาเท็กซ์นี่กาวลาเท็กซ์นะครับคือกาวที่ อ่าเป็นกาวน้ำนะครับ ต้องใช้ด้วยนะครับเพื่อให้มันไม่ยุบมาอีก อากาศมันหนาวครับ เริ่มเจ็บคอแต่ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ โอเคกาวลาเท็กซ์นะครับอุ้ยเวรกรรม ไม่ได้ดูครับผมผมผสมน้ำไว้ อือหือ อันไหนก็ลงแล้วอ่ะ แล้วก็ล่อทั้งผืนเนี้ยเวรกรรมใช้นิดเดียวนะเพื่อนเมื่อกี้มันพลาด <coughs> ใช้นิดเดียวนะกาวลาเท็กซ์เนี่ยเราใช้แค่นิดเดียว เพื่อให้ผ้ามันแข็งเท่านั้นนะครับ แต่นี่พอดีมันพอดีผมผสมเอากาวลาเท็กซ์ผสมน้ำไว้นะครับ เวรกรรมเลยเละเลย นะครับเดี๋ยวเอาผ้าถูออกสักหน่อย โอเคเดี๋ยวผมเอาผ้า เช็ดออกสักนิดนึงกระดาษทิชชู่ไปไหนวะเนี่ย ไม่น่าเลย เอ้าแมสใช้แล้วเนี่ยแหละ ไม่ต้องใช้ตามผมนะนี่แมส <laughs> แมสแมสอุดจมูกแมสปิดปากนะครับ อืม โอเคนะครับ อ่ะโอเคเราอุ้ยเลยติดมืออีกอืมกาวอะไรเทคหนอกาวอะไรเทคหนอดูดิ โอ้มันไม่ได้กลวนผสมมัน <laughs> เวรกรรม อืมอืม อ้าว ไดครับไดเลยครับไดให้มันแห้ง เออ พลาดท่าหนึ่งไปกระเบื้อง <laughs> โอเคเพื่อนๆเนี่ย ไง ฮะ ได้แข็งกลับมาเดิมเห็นปะ หมวกก็เกือบจะเหมือนเดิมแต่มันก็ไม่เชิงเรียบเท่าไหร่เห็นปะ แต่มันไม่มีรูนะครับถ้าเราเอาเข็มเจาะมันจะมีรูนะครับ อ่ะอันนี้คือเทคนิคการเอาหมวกขึ้นนะครับสำหรับอ่าลูกค้าหรือเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ อยากจะใช้แบบผมก็เต็มที่ได้เลยนะครับ จงจำไว้ว่านะครับถ้ามีเครื่องมือก็ทำถ้าไม่มีก็เอาแบบอื่นนะครับจำเลยครับแบบที่หนึ่งนะครับลมดันตูดนะครับลมดันตูดจะเป็น blower หรือลมนะครับดันตูดที่ดอกลำโพงที่มีรูระบายนะครับแต่สำหรับลำโพงที่มันไม่มีรูระบายนะครับลมดันไม่ได้เราก็ต้องใช้เข็ม งัดขึ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องดูดฝุ่นนะ งัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้นแล้วก็กาวลาเทคลงนะครับแล้วก็ เอาไปตากแดดก็ได้ถ้าไม่มีไดร์เป่าผมนะตากแดดให้มันแห้งมันก็จะแข็งนะครับแต่สำหรับผมนะครับมีทั้งไดร์เป่าผมแล้วก็เครื่องดูดฝุ่นนะครับใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดนะครับดูดมันออกมานะครับมันก็จะได้แบบ เกือบเกือบเนียนนะนะนะครับแต่ถือว่าเห็นปะ อ่า สวยกริบสวยกริบนะครับอ่ะโอเคเพื่อนฝากกันด้วยนะครับสำหรับ การเอาหมวกดึง <laughs> เฮ้ยไม่ใช่เอาหมวกดึงการคืนสภาพหมวกที่อ่าโดนกดลงไปนะครับนะการดึงดึงหมวกที่โดนกดลงไปนะครับของลำโพงนะครับก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ เอฟ ซี เราถามมานะครับ วันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เจือฉายนะครับร้าน M Electronic นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ฝากคลิปเคล็ดลับน้อยๆนะครับสำหรับ ที่เราจะดึงหมวกนะครับ ที่โดนกดลงไปนะขึ้นมาด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว จะมีโปรเจกต์นะครับ อะไรให้ดูกันสำหรับปีนี้นะครับ ปี สองพัน อะไรวะเนี่ย สองพันสิบ เลยเนี่ย สองพันยี่สิบหรอ สองพันยี่สิบเอ็ด มั้ง <laughs> นะครับจำปีไว้หลงโละเลือนๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับข้าวเช้าข้าวเช้านะครับ ภรรยาสุดสวยนะครับ ซื้อมาให้เลยนะครับ ไม่รู้อะไรฟีดมันส่งไป <laughs> โอเคครับเพื่อนนะบ๊ายบาย สวัสดีครับ